Z ที วี
และตอนนี้นะคะคุณผู้ชมเออยู่ที่ร้านอาหารนภนานาค่ะต้องบอกว่าที่นี่นะคะเขาเสิร์ฟเป็นอาหารไทยแท้แบบโบราณสูตรดั้งเดิมวัตถุดิบชั้นเลิศนะคะแล้วที่สำคัญค่ะบรรยากาศร้านร่มรื่นมากๆค่ะคุณผู้ชมเหมือนกำลังนั่งทานอาหารอยู่บ้านริมคลองของตัวเองนะคะและนอกจากฝั่งที่เป็นร้านอาหารแล้วนะคะเขายังมีเป็นมุมคาเฟ่เล็กๆนะคะที่เขาเสิร์ฟเป็นเครื่องดื่มนะคะขนมไทยหลากหลายชนิดนะคะซึ่งวันนี้เอจะพาคุณผู้ชมมาชิมเป็นขนมไทยค่ะวางอยู่ตรงหน้าเอแล้วค่ะคุณผู้ชมโอ้โหละลานตามากๆนะคะมาชิมกันอย่างแรกค่ะเป็นขนมตาลค่ะ เนื้อเนียนและหนุบมากหวานพอเหมาะกำลังดีมากๆค่ะเมนูอย่างต่อมาค่ะข้าวเหนียวสังขยาค่ะซึ่งนอกจากหน้าสังขยาแล้วนะคะเขายังมีหน้ากระฉี่หน้ากุ้งหน้ากลอยหน้าปลาแห้งอีกด้วยมาลองชิมเลยค่ะ ไปต่อด้วยขนมโคค่ะซึ่งเป็นขนมทางภาคใต้ซึ่งหาทานได้ยากนะคะ หนึบกำลังดีมากๆค่ะไปต่อกันนะคะเป็นข้าวเหนียวตัดค่ะ ต่อด้วยขนมชั้นนะคะ นี่นะคะเป็นขนมหม้อแกงค่ะ อีกหนึ่งเมนูนะคะเป็นมันเชื่อมค่ะ ไม่หวานมากเกินไปนะคะแล้วตัดกับกะทินะคะซึ่งมันเค็มๆนะคะเข้ากันมากๆเมนูต่อมานะคะเป็นกล้วยแดงนะคะเป็นสูตรแบบโบราณเลยค่ะ น้ำเชื่อมค่ะน่าจะเป็นแบบน้ำผึ้งนะคะหอมแบบอ่อนๆมากๆค่ะไปต่อที่ขนมถ้วยกันบ้างนะคะเป็นเต้าส่วนค่ะ แล้วก็เป็นข้าวเหนียวถั่วดำค่ะ ปิดท้ายด้วยปลากริมไข่เต่าค่ะ บอกได้เลยว่าอร่อยทุกอย่างค่ะต้องห้ามพลาดเลยนะคะกับร้านอาหารนภนานาค่ะซึ่งต้องบอกเลยนะคะขนมหวานที่นี่นอกจากจะทานที่ร้านแล้วยังสามารถซื้อกลับไปเป็นของฝากของคนในครอบครัวได้อีกด้วยนะคะและที่สำคัญนะคะคุณผู้ชมการเดินทางมาร้านนี้นะคะหาไม่ยากคุณผู้ชมวิ่งมาที่เลียบทางด่วนรามอินทราตรงเข้ามาที่ซอยโยธินพัฒนาสามขับต่อมาอีกประมาณหกร้อยเมตรก็จะเจอร้านอยู่ฝั่งขวามือรับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนค่ะ และช่วงหน้าเรื่องราวแซ่บๆใน แซ่บทีวียังมีมารออัปเดตอีกมากมายเดี๋ยวกลับมาพบกันสักครู่เดียวค่ะ